สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาอธิบายการตรึงแนวเอกสารนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการพิมพ์เอกสารนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมจะเอามาใช้ในการอธิบายการตรึงแนวนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีหัวข้อนะครับลำดับเป้าหมายรายการนะครับ มีหัวข้ออยู่จำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็มีลำดับที่นะครับ มีลำดับที่ถึงลำดับที่ 41 เลยนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ลำดับที่ 14 ถึง 41 นั้นยังไม่ได้มีการพิมพ์เอกสารใดๆนะครับ คราวนี้ผมต้องการจะมาพิมพ์ข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ลำดับที่ 14 ถึง 41 เนี่ยนะครับ ให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ผมก็ควรจะต้องเลื่อนหน้าเอกสารลงมานะครับ ให้อยู่ใน บรรทัดที่ 18 เห็นไหมฮะ แล้วก็ทำการพิมพ์ นะครับ แต่ว่าผมอาจจะมีปัญหาว่าเวลาผมพิมพ์เนี่ย ผมก็เห็นแค่เพียง ช่องที่ไว้ให้สำหรับพิมพ์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าหัวข้อที่ผมกำลังจะพิมพ์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เพราะว่า ตัวบรรทัดเนี่ยมันอยู่ห่างกันนะครับ ระหว่างหัวข้อคอลัมน์ที่มีอยู่กับบรรทัดที่ผมจะพิมพ์เนี่ย มันก็จะมีปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดผมยังไม่แน่ใจว่าหัวข้อมันคืออะไร ผมก็จะต้องเลื่อนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปดูว่าอ๋อมันอยู่ในหัวข้อไตรมาสที่ 4 นะ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ทำการพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ยากลำบากต่อการพิมพ์นะครับ คราวนี้ ตัวช่วยสำหรับการที่ทำให้เราพิมพ์งานได้ง่ายขึ้นก็คือ การตรึงแนวในส่วนของบรรทัดนั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้ผมจะมาอธิบายการตรึงแนวในส่วนของบรรทัดนะครับ ก็คือว่าผมต้องการให้ความสำคัญกับ ในส่วนของบรรทัดที่ 3 กับบรรทัดที่ 4 เพราะว่าในบรรทัดที่ 3 กับบรรทัดที่ 4 นั้นนะครับ มีข้อมูลที่ พิมพ์ในหัวข้อต่างๆนะครับ ผมต้องการดูแค่เพียงว่า หัวข้อแต่ละหัวข้อนั้นมันอยู่ในช่องไหนบ้างนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะตรึงแนว ให้บรรทัดที่ 3 กับบรรทัดที่ 4 นั้นอยู่กับที่นะครับ ไม่ให้เปลี่ยนแปลงนะครับ วิธีการก็คือเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกอยู่ในบรรทัด ต่อจากบรรทัดที่เราจะตรึงแนวนะครับ เมื่อเราจะตรึงแนวบรรทัดที่ 3 กับบรรทัดที่ 4 ดังนั้นบรรทัดที่ต่อจากบรรทัดที่เราจะตรึงแนวก็คือ บรรทัดที่ 5 ผมก็จะเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกในบรรทัดที่ 5 ตรงเลข 1เนี่ยนะครับ แล้วผมก็ไปกด เลือก Freeze Pane นะครับ มันก็จะมีรูปภาพมาให้เราเลือก 3 รูปนะครับ รูปภาพแรกนั้น จะเป็นการล็อกทั้งบรรทัดและล็อกทั้งคอลัมน์นะครับ รูปภาพที่ 2 นั้นล็อกแค่เพียงบรรทัดอย่างเดียว และรูปภาพที่ 3 นั้นล็อกแค่เพียงคอลัมน์อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นผมจะเลือกทั้งบรรทัดและคอลัมน์เลยนะครับ ผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีเส้นเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ เส้นเพิ่มขึ้นมา แปลว่าได้ทำการล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูทางด้านขวาบ้างนะครับ เห็นไหมฮะจะมีเส้นเพิ่มขึ้นมา เส้นที่เพิ่มขึ้นมานั้นบอกว่าช่วงบนก่อนเส้นเนี่ยนะครับช่วงบนนี้นะครับก่อนเส้นเนี่ย หมายความว่าช่วงบนนี้ก่อนเส้นนะครับจะต้องถูกล็อกเอาไว้ห้ามเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นการ แช่แข็งหรือว่าล็อกบรรทัดนี้เอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนไอ้ที่ไม่ได้ทำการไฮไลท์เนี่ยครับคืออยู่ใต้เส้นนั้น มันจะสามารถเลื่อนได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นประโยชน์อย่างไร เมื่อผมต้องการจะพิมพ์ในลำดับที่14ผมก็เลื่อนลงมา นะครับผมก็ทำการพิมพ์เลย จะเห็นว่าตอนนี้ผมทำการพิมพ์เนี่ย ในส่วนของบรรทัดที่3กับบรรทัดที่4นั้นจะยังคงอยู่ให้ผมมองเห็นเลยว่า นี่นะผมกำลังจะพิมพ์นะมันอยู่ในคอลัมน์ไหน ดูได้เลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันก็เป็นประโยชน์นะครับสมมุติว่าผมต้องการจะพิมพ์ บรรทัด ที่30ในหัวข้อที่26ผมก็พิมพ์ผมก็รู้เลยว่า หัวข้อที่ผมจะพิมพ์เนี่ย มันอยู่ในช่องอะไร นะครับมันก็ดูง่าย ต้องการพิมพ์ในบรรทัดที่45นะครับในลำดับที่41ผมก็พิมพ์ได้ผมจะรู้เลยนะครับว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่อง คอลัมน์ของเป้าหมาย ช่องนี้ไตรมาสที่1เห็นไหมฮะช่องนี้ ผู้พัฒนารับรองพิมพ์ได้เลยนะครับเพราะว่าบรรทัดดังกล่าวนั้นมันถูกล็อกเอาไว้แล้วนะครับ เมื่อเราจะทำข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องการให้ข้อมูลนั้นกลับมาโชว์เต็มสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมกำลังจะพูดถึงการกลับมาที่เดิมแล้วนะครับหลังจากที่เราใช้ประโยชน์จากการ ล็อกบรรทัดเอาไว้แล้วนะครับ วิธีการก็คือนะครับผมจะเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ในพื้นที่ที่ว่าง และผมก็จะไปเลือก ที่จุดเดิมนะครับ Freeze Pane เนี่ยครับ คลิกเข้าไป และกด Unfreeze Pane ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ เมื่อเราเลื่อนมันก็จะถูก เลื่อนได้ตามปกติเหมือนเอกสารทั่วๆไปฮะเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะไม่มีหัวข้อที่ถูกล็อกเอาไว้แล้วนะครับอยากจะดูหัวข้อก็เลื่อนกลับขึ้นไป ก็จะเห็นนะครับนี่คือการ ตรึงแนวในส่วนของบรรทัดนะครับซึ่งผมตรึงแนวในบรรทัดที่3กับบรรทัดที่4เก็บไว้ดูนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงกรณี ตรึงแนวในส่วนของคอลัมน์บ้างนะครับ สมมุติว่านี่คือหน้าตาเอกสารของผมเนี่ยนะครับผมอยากจะเพิ่มคอลัมน์ขึ้นมาอีกประมาณ5คอลัมน์ ผมก็จะต้องเลื่อนมาทางขวา แล้วสร้างคอลัมน์นะครับตั้งแต่ M N O P Q เนี่ยครับ5คอลัมน์ ผมก็ตีตารางขึ้นมานะครับ ปุ่มแล้วก็ทำตาราง ได้5คอลัมน์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข1 2 3 4 5นะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะพิมพ์ ในส่วนของคอลัมน์1 2 3 4 5เนี่ยนะครับพิมพ์ลงมาจนถึง ในลำดับที่41เลยเนี่ยครับ แต่เวลาจะดูลำดับที่11ผมก็ต้องเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อให้ดูว่าลำดับที่11เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าถ้าเกิดผมอยากจะรู้ในลำดับ ผมก็จะไม่สามารถดูในส่วนของ คอลัมน์ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ได้เห็นไหมฮะมันจะต้องเลื่อนไปทางคอลัมน์ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่แล้วผมถึงจะพิมพ์ได้ แต่พอผมเอียงมาทางขวาเนี่ยต้องการจะพิมพ์เนี่ย ผมก็มองไม่ออกว่าแล้วมันอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ที่ผมกำลังจะพิมพ์เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันลำดับที่ไหนเมื่อผมต้องการอยากจะรู้ว่าที่ผมพิมพ์เนี่ย มันอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ผมก็ต้องเลื่อนมันไปทางซ้าย ผมก็จะรู้ว่ามันอยู่ในลำดับที่17จะเห็นว่าถ้าเราเห็นฝั่งซ้ายเราก็ไม่เห็นฝั่งขวาถ้าเราเห็นฝั่งขวาเราก็ไม่เห็นฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องทำการตรึงแนวในส่วนของคอลัมน์ซะนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ดูเลยนะครับว่าเราต้องการจะตรึงแนวในส่วนของคอลัมน์ตั้งแต่ไหนถึงไหนเช่น ถ้าผมต้องการจะดูแค่เพียงลำดับ เป็นหลักผมต้องการจะดูช่องนี้นะครับช่องลำดับเนี่ย ก็แปลว่าผมจะต้องตรึงแนว ในส่วนของคอลัมน์ถัดจากลำดับที่ผมต้องการเช่นเมื่อผมต้องการจะตรึงแนวในคอลัมน์ของลำดับเนี่ยนะครับผมก็จะมาคลิกอยู่ในคอลัมน์ถัดจากคอลัมน์ลำดับก็คือ ตรงนี้ นะครับคอลัมน์นี้ติดกับคอลัมน์ของลำดับใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปคลิกที่ View แล้วเลือกที่เดิมนะครับ คลิกเข้าไป ลองดูนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นขึ้นมาอยู่ เส้นเนี่ยนะครับแล้วก็มีเส้นนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ เป็นรูปมุมฉากตรงนี้นะครับเส้นให้เราเห็นคราวนี้ถ้าเกิดผมต้องการจะพิมพ์ ในคอลัมน์1 2 3 4 5ที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาผมก็เลื่อนไปทางขวา เนี่ยนะครับจะเห็นว่า คอลัมน์ลำดับนั้นยังคงอยู่ที่เดิมในขณะที่คอลัมน์ต่อจากคอลัมน์ลำดับนั้นจะถูกเลื่อนได้ เนี่ยนะครับ แล้วผมก็จะพิมพ์เอกสารได้ง่ายเลยนะครับรู้เลยว่าลำดับที่เท่านี้อยู่ในหัวข้อที่1 2 3มองง่ายเลยนะครับเราก็จะพิมพ์ได้ ในลำดับที่2ก็พิมพ์ได้เลยว่าในหัวข้อที่1ตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่ในหัวข้อที่2ตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่นะครับหรือในลำดับที่41ก็พิมพ์ได้เลยว่าหัวข้อที่2นั้นเท่าไหร่หัวข้อที่5เท่าไหร่นะครับเพราะเราได้ทำการตรึงแนวไว้แล้วเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นตรึงแนว เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการพิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้ว เราต้องการยกเลิกการตรึงแนว เราก็ไปที่เดิมนะครับ คลิก ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยต้องการจะตรึงแนวนะครับ โดยเอาเมาส์เนี่ยนะครับ ไปคลิกอยู่ที่ คอลัมน์ไตรมาสที่ 4 และอยู่ใน บรรทัดที่ 12เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไตรมาสที่ 4 และในบรรทัดที่ 12 นะครับ คราวนี้ก็ไปกดเลือกการตรึงแนวนะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นเส้นเกิดขึ้นเห็นไหมเส้น ก็แปลว่าในบรรทัดที่ 11 เนี่ยจะถูกล็อกเอาไว้แล้วนะครับ ลองดูทางด้านขวาบ้างนะครับ มีเส้นเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เส้นตรงนี้ก็หมายความว่าเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับ จะถูกล็อกเอาไว้ ก็แปลว่าบรรทัดที่จะเลื่อนได้นั้นก็ตั้งแต่บรรทัดที่ 12 เป็นต้นไปจะถูกเลื่อนได้ แต่บรรทัดที่ 11 นั้นจะไม่เลื่อนแล้ว จะถูกล็อกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ถ้าผมเลื่อนลง ลองดูนะครับ ผมเลื่อนลง มันก็จะเลื่อนบรรทัดอื่นๆได้ แต่ว่าบรรทัดที่ 11 นั้นจะยังไม่ถูกเลื่อน เห็นไหมฮะ จะยังคงที่เอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคอลัมน์บ้างนะครับ เราเลื่อนลองดูนะครับว่ามันถูกตรึงแนวไว้ตรงไหน ผมจะดูเส้นที่มันเกินมา เห็นไหมฮะ เส้นมันอยู่ตรงนี้ ก็แปลว่าแถบนี้ทั้งแถบเนี่ย นะครับ จะถูกล็อกเอาไว้ เนี่ยนะครับ ไตรมาส 3เนี่ยนะครับ ลองดูเส้นนะครับ เนี่ยนะครับ ไตรมาส 3ทั้งแถบเลยเนี่ยจะถูกล็อกเอาไว้ ไม่รวมไตรมาส 4นะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยเนี่ย นะครับ ก็แปลว่าไตรมาสที่ 4 จนถึงทางด้านขวาทั้งหมดนั้นจะเลื่อนได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของไตรมาสที่ 3 นั้นไม่ถูกเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ถ้าผมเลื่อนไปทางขวา ลองดูนะครับ เห็นไหมไตรมาสที่ 3 ก็ยังคงอยู่ ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งหมดเลยของไตรมาสที่ 3 นั้นจะยังคงอยู่เห็นไหมฮะ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันจะเลื่อนได้ ในช่วงหลังจากไตรมาสที่ 3 ก็คือหลังจากเส้นนี้ไปแล้วเนี่ย แถบนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเลื่อนได้นะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ ในการตรึงแนวไม่ว่าจะเป็นการตรึงแนว แบบคอลัมน์หรือการตรึงแนวแบบบรรทัดนะครับ เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปที่เดิมนะครับ Freeze Pane กด ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ